มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะ พลังงานคนที่กำลังหางานในเรื่องของการจัดการนะการเตรียมความพร้อมนะครับใครที่กำลังจะไปสมัครงานเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องทบทวนนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะเพื่อจะส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับอย่ามัวแต่เครียดอย่ามัวแต่คิดมากนะให้ลุยให้ทำนะแล้วก็ความสำเร็จมันอยู่ แค่เอื้อมมือนะมันอยู่ที่ความเพียรความมุมานะความเพียรพยายามของ คุณด้วยเช่นกันนะครับจริงๆแล้วในตำแหน่งของคนรอบข้างนะตำแหน่งของศาสตร์ช้างเนี่ยคือคนรอบข้างพร้อมจะช่วยเหลือตัวคุณแต่ก็เหมือนแบบไม่ได้แบบว่าออกปากออกคำขนาดนั้นแต่ต้องเป็นตัวคุณเองมากกว่าที่จะออกปากออกคำในการขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างแต่ไปขอใครใครก็ช่วยนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นใครก็ตามที่คุณอยากจะให้ช่วยเนี่ยมีโอกาสจะรับความช่วยเหลือที่ดีต่อคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับในตำแหน่งของอุปสรรคเนี่ยในเรื่องของการที่คนหางานมันเป็นในเรื่องของ ความคิดมากกว่ามันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่านะครับในเรื่องต่างๆมันเป็นอยู่ที่ว่าถ้าหากคุณเตรียมตัวดีตั้งเป้าหมายชัดเจนในเรื่องของความสำเร็จนะก็มีโอกาสเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่ว่าคุณจะวางแผนอย่างไรจะทำงานเกี่ยวกับอะไรอยากให้ ใครหรือคำพูดคนเนี่ยนะมาทำให้คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกเบี่ยงเบนความชอบเบี่ยงเบนไปตามคนนู้นไปตามคนนี้นะเอาตามสิ่งที่คุณเป็นดีกว่าในเรื่องของความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นด้วยเช่นกันอยู่ที่คุณต้องมั่นใจในความเป็นตัวเองนะครับมาดูวิธีการเสริมพลังงานนะให้ได้งานนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นภรรยาคุดนะครับพลังงานภรรยาคุดเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความเก่งความสามารถความรู้นะการศึกษาหรือถ้าหากใครเนี่ย ตั้งใจจะเป็นข้าราชการพลังงานบ่งบอกเหมือนกันว่าหากคุณมีความ สนใจนะหากคุณมีการเตรียมตัวนะโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงดูซิว่าเราจะทำยังไงจึงจะให้เกิดความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับคือการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะเตรียมสุขภาพร่างกายเตรียมความรู้สึกเตรียมอารมณ์เตรียมใจนะทุกอย่างให้เพียบพร้อมนะมันคือการที่คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเหมือนกำลังจะโบยบินนะเหมือนกำลังจะไปสู่ความสำเร็จต้องเตรียมความพร้อมนะหรือถ้าหากใครไปสอบราชการหรือไปสอบทหารหรืออะไรบางที่ก็มีต้องออกกำลังกายนะมันต้องมีสอบสมรรถภาพทางร่างกายการวิ่งการวิดพื้นนะมีหมดนะก็ลองศึกษาดูให้ดีนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของสูบบุหรี่นะเป็นรถนะรถในเรื่องของหากใคร สูบบุหรี่หรือหากใครติดเกี่ยวกับเรื่องของสุราใครติดในเรื่องของการไปท่องไปเที่ยวนะเหมือนทำให้จิตใจตัวคุณมันโฟกัสแต่เรื่องของความสนุกสบายนะจนเกินไปมันทำให้ เหมือนหลุดโฟกัสในสิ่งที่จะทำนะหลุดโฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะถ้าคุณอยากจะมีพลังงานให้ได้งานมากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องเสริมสร้างทั้งกายและใจให้มีความเข้มแข็งแข็งแรงมีความเก่งทั้งความรู้ทั้งความสามารถนะความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องการถวายเครื่องหอมนะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นกำยานไม่ว่าจะเป็นธูปหอมนะ ถวายที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เทวสถานต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวารามต่างๆไปที่ไหนก็ได้นะหรือ ที่บ้านก็ได้นะครับถ้าคุณคิดว่าเอ้ย พอไปที่ไหนรู้สึกว่า เขาไม่ให้จุดนี้เขาลด PM นะก็ไม่เป็นไรก็จุดที่บ้านก็ได้หรือถ้าใครไม่ชอบก็น้ำหอมได้เหมือนกันนะครับ สองไปคือในเรื่องของติดสัญญาถอนคำสาบานนะใครไปสัญญาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ ต้องเกิดจากการที่คุณเองต้องไปแก้ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายอะไรก็ตามที่ตั้งความมุ่งหวังเอาไว้มีติดเรื่องของคำมั่นสัญญาต่างๆเนี่ยยิ่งต้องไปแก้ให้เรียบร้อยหรือใครนะในช่วงนี้คิดว่าจะต้องไปบนบานศาลกล่าวเพื่อให้ได้งานและก็อย่าลืมไปแก้ก็แล้วกันถ้าหากคุณรู้สึกเฮ้ย จำเป็นไหมจะต้องไหมเนี่ยถ้าผมแนะนำว่า เราไม่ต้องไป บนบานศาลกล่าวหรอกไปขอนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาอยู่แล้วนะครับ เรามาถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะครับในเรื่องของความตั้งความมุ่งมั่นตั้งใจไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระอาทิตย์บ่งบอกใครที่ไปสอบราชการโอกาสพลังงานได้เยอะนะเนี่ยนะคือพลังงานพระอาทิตย์เนี่ยก็เกี่ยวกับราชการเหมือนกันนะเราไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑด้วยนะไม่ครูบาอาจารย์หนุนนำนะกับคนที่พยายามกับคนที่ตั้งใจนะจะเกิดความสำเร็จนะทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่คุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนมีไฟมีไฟในการทำงานมีไฟในการไปสมัครงานต่างๆนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระราหูนะแนะนำให้คุณไปไหว้พระราหูด้วยนะที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะครับพลังงานพระราหูบ่งบอกในเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณไม่รู้จงสร้างความรู้เหมือนให้ทุกอย่างมันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องของการไปสอบก็จะได้มีความรู้ความสามารถที่เพียบพร้อมนะครับเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมจะได้ไม่เกิดความกังวลกระวายใจนะไม่เกิดความเสียอกเสียใจก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถก็เพียงพอแล้วนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีงานกันบ้างดีกว่านะครับ พลังงานของคนมีงานเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดเหมือนกันนะแต่ก็เป็นในจุดที่คุณก็ไม่ยอมแพ้นะต้องดีใจกับตัวเองต้องสร้างพลังใจตัวเองให้ดีขึ้นนะเพราะตำแหน่งตัวตนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น5เหรียญบ่งบอกในเรื่องของความรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลตำแหน่งอริก็ยังกลัวก็ยังกังวลนะครับมันมีความกังวลที่มันอยากจะให้มันดีขึ้นกว่านี้ในเรื่องงานนะครับในจุดตำแหน่งของสังคมคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นในจุดที่เหมือนต่างฝ่ายต่างเฝ้ามองต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ตัวเองมากกว่าหรือมันยังไม่ถึงขั้นจะช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลแบบเต็มที่นะเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าต่างคนต่างยังมีความลับที่จะเหมือนแบบเป็นสงครามเงียบเหมือนกันในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะแต่ในตำแหน่งของ บริวารเนี่ยตำแหน่งบริวารค่อนข้างดีนะแต่ว่าบริวารบางคนก็แล้วกันไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ เหมือนจะนำพาเรื่องของปัญหามาให้เหมือนกันนะมันเหมือนเป็นในจุดที่เขาอยากจะได้ความสำเร็จของคุณมีความกระตือรือร้นค่อนข้างเยอะดังนั้นมันก็ต้องมีการแบบระวังเนื้อระวังตัวเหมือนกันแต่ถามว่าทำอะไรคุณได้บ้างไหมเนี่ยมันอยู่จุดในการวางแผนของตัวคุณมากกว่าที่จะต้อง เต็มตัวที่จะต้องทำให้มันดีนะบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเหมือนคนทุกคนก็อยากจะได้ความสำเร็จทั้งนั้นแหละแต่เรามีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีปะปนกันไปหากคุณมีความเพียบพร้อมหากคุณมีความรอบคอบปัญหาก็จะไม่เกิดนะครับ ถามถึงเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะในตำแหน่งของกัมมะไปขึ้นเป็น6ถ้วยนะครับ ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องดิวนะเจอผู้คนเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะ แต่ก็เป็นจุดที่มันเหมือนแบบพอเวลาจะไปขอช่วยเหลือใครเนี่ยคือถามว่าคนอื่นช่วยไหมช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยนะไม่ใช่ไม่ช่วยแต่มันเป็นในจุดที่มันไม่ได้ช่วยแบบ ทันทีอ่ะไม่ดิดนิ้วได้เลยนะแต่เป็นในจุดที่โอเครอจังหวะนิดนึงถึงจะช่วยหรือมีการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันถึงจะช่วยนะมันก็ต้องมีการต่อรองอะไรบางอย่างเพื่อจะให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกแบบขัดอกขัดใจคุณอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังสามารถจะใช้ความสามารถที่ผ่านพ้นไปได้ หากใครอยากจะลงทุนหากใครจะทำอะไรในช่วงนี้มันเป็นช่วงรอคอยนะยังไม่เชิงที่จะได้รับผลอะไรขนาดนั้นเพราะในตำแหน่งหุ้นส่วนเนี่ยถามหุ้นส่วนดีไหมหุ้นส่วนดีถ้าไปคือเป็น The Magician เนี่ยคือมีความรู้ความสามารถให้คำปรึกษาได้นั้นคุณถ้าหากคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะลงทุนดีไหมฉันจะทำไงต่อดีในเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็ลองปรึกษาในทีมปรึกษาหุ้นส่วนดูก็จะได้รับคำแนะนำดีด้วยเช่นกันนะครับในตำแหน่งของบริวารตำแหน่งของลูกน้องเนี่ยนะมันเป็นตำแหน่งที่คุณต้องจัดการลงดาบเหมือนกันเนี่ยมันมีลูกน้องขี้เกียจ <laughs> มีลูกน้องที่ไม่ค่อยสนใจนอนอย่างเดียวนะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเขามีความคุ้นชินคุ้นเคยบางสิ่งบางอย่างที่ มีความสะดวกสบายนะที่ก็เอื้ออำนวยหลายอย่างอาจจะต้องมีการประชุมนะในสถานที่ทำงานนะครับให้มันมีการวางระบบวางระเบียบวางแบบแผนวางกฎระเบียบที่ดีนะมันจะได้มีระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจกันมากขึ้นเราจะได้ไม่มีใครกินแรงใครนะทำอะไรแบบเท่าเทียมหรือรับฟังเสียงของลูกน้องบ้างรับฟังเสียงของบริวารบ้างบางคนเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะรับฟังบ้างจะได้ เห็นถึงปัญหาแล้วก็แก้ไขได้ทันด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของ วิธีการเสริมพลังงานให้งานมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเวลานะหมดเวลานะในเรื่องของการกระทำนี่แหละนะต้องทำให้มันเต็มที่ ก่อนที่จะหมดเวลาไปเสียเปล่าๆนะครับทำปัจจุบันให้ดีขึ้นไม่ต้องไปเสียดาย อดีตนะจะทำอย่างไรให้ไม่เสียดายเวลาสิ่งที่ผ่านมาหรือทำปัจจุบันให้ดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความอบอุ่นนะเน้นในเรื่องของคนเน้นในเรื่องของลูกน้องเน้นในเรื่องของคนรอบข้างนะเป็นในเรื่องของการสร้างพลังงานดีๆให้คนรอบข้างยิ้มแย้มแจ่มใสมีพลังงานบวกให้กับคนอื่นไม่ใช่หงุดหงิด นะหุ่นทันพันแล่นไม่ฟังใครใครพูดไม่เข้าหูซัดอย่างเดียวนะ ว่าอย่างเดียวแล้วไม่ดีนะต้องมีวาจาให้ดีมีคำพูดที่ดีใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากร่วมงานด้วยนะทำให้มันไม่เสียดายชีวิตไม่เสียดายในสิ่งที่ทำและไม่ทำให้เกิดปัญหาในงานได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไปคือในเรื่องของสมาธินะ ในเรื่องของการที่ ต้องตั้งสติในการกระทำนะทุกคนมีสิทธิผิดพลาดได้ไม่มีเรื่องแปลกหรอกแต่อยู่ที่ว่าผิดพลาดแล้วต้องทำผิดพลาดต้องแก้ไขไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ได้ไม่เสียดายในสิ่งที่มันผ่านมาพ้นมาด้วยนะครับอะไรก็ตามก็ต้องแก้ไขเรียบร้อยงานก็จะเกิดความสำเร็จเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญบ้างดีกว่านะครับในเรื่องของงาน ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะหรือเป็นศูนย์เกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้ามูลนิธิต่างๆได้หมดนะครับคือมันอยู่ที่ว่าคุณจะส่งเสริมคนที่เขายากลำบากจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นใครคนข้างบ้านที่เป็นเด็กๆเป็นนักศึกษาที่เขา บ้านเขายากไร้บ้านเขาแบบ น่าช่วยเหลือน่าเกื้อหนุนเกื้อกูลเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของถวายผลไม้นะถวายผลไม้ให้กับพระภิกษุสงฆ์ให้กับเทพเทวานะหรือว่าการที่คุณไปทำบุญมีการเอาผลไม้ไปให้นะผู้คนคนยากไร้ได้หมดนะเป็นการสะสมแต้มบุญให้จิตใจคุณดีขึ้นให้งานธุรกิจของคุณดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิริกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการปกปักรักษาการทนุบำรุงการรักษานะในเรื่องงานในเรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องของการ สร้าง ความรู้สึกอารมณ์นะสร้างจิตใจให้มีความมั่นคงนะเพื่อจะประคับประคองให้งานเนี่ยออกมาได้ดีนะครูบาอาจารย์ก็คอยให้พลังงานที่ดีคอยส่งพลังงานดีๆเข้าหาคอยให้พลังงานให้เกิดความสำเร็จและคอยให้ความอวยพรกับคุณให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอินทร์ไพ่ขึ้นในเรื่องการปกปักรักษาใครที่เป็นหัวหน้างานนะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเป็นการบริหารงานที่ดีการบริหารงานด้วยความเป็นธรรมนะการใช้ความใจเย็นในการบริหารงานเพื่อจะให้งานออกมาได้ดีและเป็นที่รักของคนรอบข้างเป็นที่รักของลูกน้องนะครับเป็นที่รักของใครๆหลายคนที่คุณไปดูธุรกิจด้วยเช่นกันนะครับ